สหพัฒน์ทีวีบ้านบึง จัดงาน Electrolux ลดยกโกดัง Clearance Sale เครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาก่อนได้ก่อน ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึง สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นที่สหพัฒน์ทีวี สาขาบ้านบึง เครื่องดูดฝุ่นด้ามจับ ทู in วัน เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เตาแก๊สสองหัวเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นเหลือเพียง สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เครื่องอบผ้าฝาหน้า เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้เย็น สอง ประตู สิบเอ็ด คิว เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตู้เย็น สี่ ประตู สิบเจ็ดจุดห้า คิว เหลือเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เครื่องปรับอากาศ แอร์ Electrolux เก้าพัน บี ที ยู ราคาเริ่มต้นรวมติดตั้งเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux อีกมากมายหลายรุ่นนำมาลดราคายกโกดัง มีโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึง สิบ เดือน รับเงินคืนสูงสุด สามหมื่นหกพัน บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม แปด สี่ สี่ ห้า แปด สี่ ศูนย์ หรือดูโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้เลย ลดยกโกดังขนาดนี้พลาดไม่ได้แล้ว เฉพาะสหพัฒน์ทีวีสาขาบ้านบึงเท่านั้น ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมดแล้วหมดเลย มาก่อนได้ก่อนกับเครื่องใช้ไฟฟ้า Electrolux ลดราคายกโกดัง
Electrolux ลดยกโกดัง